เสี่ยแขกออกมาชื่นชมลูกน้องหลังจากที่พ่ายแพ้แต่ก็ต้องยอมรับว่าหัวใจสลายกับผลการตัดสินของศึกวันลุมพินีครั้งที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แน่นอนแหละคู่เจ้าอินซีแพ้แต่เสี่ยแขกบอกว่าคู่นี้ไม่เป็นไรเพราะว่าดูแล้วมันก็เบียดเบียดนะเราไปโดนนับมันก็เข้าใจได้แต่ได้คู่ที่คู่เอกของรายการป้อมเพชรพ่ายแพ้กับยอดเหล็กเพชรไปสองต่อหนึ่งเสียงซึ่งแน่นอนนะสองต่อหนึ่งเสียงเนี่ยมันหมายความว่า กรรมการให้ป้อมเพชรชนะหนึ่งคนแล้วก็ให้ยอดเหล็กเพชรชนะสองคนครับ นี่คือสิ่งที่เสี่ยแขกออกมาพูดเสี่ยแขกบอกว่า สงสัยนอนไม่หลับครับ อ่าก็เลยออกมาโพสต์นะเขาบอกว่าป้อมเพชร เขาเนี่ยนักมวยหัวใจเพชรของค่าย พี เค อีกคนเลย เขาตำตามที่ผมบอก พอขึ้นยกสองยกสามผมบอกป้อมเพชรเดินลุย เรามีโอกาสแล้วเราอย่าปล่อยโอกาสหลุดไปเราซ้อมมาสามเดือน บางวันเป็นไข้ไปฉีดยาก็หาย วันรุ่งขึ้นหายเขาก็ลุกขึ้นมาซ้อม ผมอยู่กับนักมวยทุกวัน ผมบอกทุกวันร่างกายเราดีกว่าเขาเราต้องลุยต้องเอา เอาดุเดือดเอาโบนัสให้ได้ เขาก็ต่อยตามที่ผมสอน เขามาลุยมีทุกอย่างที่ผมซ้อมให้เขามีลูกถีบมีหมัดมีศอกเขาทำตามหมด หมดยกสามเดินเข้ามุมผมบอกป้อมเพชรชนะแล้ว ผมก็ให้นักมวยไปขอเสียงที่มุมแฟนคลับที่ดูนักมวยชกทั้งคู่ถูกใจมากวันนี้ มีมวยคู่ป้อมเพชรต่อยสนุกดูเดือดหมดสามยกคนดูที่เวทีตบมือกันทั่วสนามมวยเลย กรรมการก็เรียกไปกลางเวทีรอชูมือโฆษกประกาศ ป้อมเพชรแพ้ ผมใจสลายผมเห็นป้อมเพชรเดินเข้ามาหาผมเขาแพ้ได้ไง ผมบอกป้อมเพชรทำดีที่สุดแล้ว ไฟนี้ถือว่าเขาต่อยได้ดีมาก ผมฝากแฟนคลับ พี เค เชียร์ป้อมเพชรทุกไฟ เขามีความรับผิดชอบ เขามีความรับผิดชอบในการซ้อมมากๆเขาสู้เพื่อจะหนีความจน ผมขอบคุณแฟนคลับ พี เค ทั่วโลกที่ชื่นชอบการทำมวยของค่าย พี เค ครับ สู้ครับป้อมเพชร เสี่ยแขกสมชายเต้รุ่งเรืองเอามาโพสต์เรื่องนี้และนี่ก็คือที่เขาออกมาโพสต์นะครับหลังจากจบศึกวันลุมพินีหนึ่งร้อยยี่สิบ แฟนมวยก็คอมเมนต์เข้ามาร่วมพูดคุยกันได้นะครับก็เป็นความเห็นเลยครับในขณะที่จริงๆต่างฝ่ายก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะว่ามันเป็นการตัดสินของกรรมการ แล้วแต่มุมมองแล้วแต่ดุลพินิจของคณะกรรมการนะครับ ก็ถือว่าหลายคนก็มองมองไปทิศทางเดียวกันหลายคนมองไปทิศทางเดียวกันก็คือ ป้อมเพชรทำได้ดีกว่าชัดเจนในยกที่สาม ยอดเหล็กเพชรนี่มีเมามีเป๋มีเซเลยทีเดียว แล้วก็มีแผลแตกด้วยภาพรวมความเจ็บปวดต่างๆนานาก็ถ้าออกแบบมวยไทยจริงๆก็นั่นแหละฮะบางทีเราจะติดที่การออกคะแนนแบบมวยไทยก็ได้ พอออกคะแนนเป็นยก อันนี้ก็ปรับตัวกันยังไม่ค่อยชินแต่จริงๆแล้ว บางทีรายการวันเนี่ยอาจจะกำลังปรับตัวในเรื่องของการให้คะแนนอยู่หรือเปล่า เราก็ต้องพูดคุยกันนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเสียงแล้วครับและเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวของค่าย พี เค ที่ออกมาพูดถึงมวยวันนี้ก็ไม่ได้ติฉินวิธีการให้คะแนนของกรรมการแต่อย่างใดก็ถือว่าเป็นการยอมรับความพ่ายแพ้แม้ว่าจะมองว่านักมวยตัวเองชนะก็ตามครับ ก็เป็นกำลังใจให้คนแพ้ ยินดีกับคนชนะครับมีน้ำใจเป็นนักกีฬาเจอกันคลิปต่อไปฝากกดไลค์กดติดตามและก็คอมเมนต์ร่วมพูดคุยกันได้เลยครับ